ที่อีกคนนะครับกงหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดนะครับ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดิน มีการอ้าง คนในพื้นที่นะครับขอรังวัดแต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้ไปขอรังวัดเลยเดี๋ยวนี้รัฐบาลเขาทำกันแบบนี้นะครับ
ที่เดี๋ยวเขาสงสัยฮะเขาว่าไอ้ที่เราอ้างหนังสือว่าคนไรนี่เขาขอรังวัดเราไปอ้างว่าเขารังวัดเขาก็ไม่ได้ขอเขาว่างั้น
คุณมาจากไหนคะ
มันมัน
ความหมายครับพี่อธิบายให้เขาฟังหน่อย
มันเป็นวิธีการประชาสัมพันธ์ของเราวิธีการหนึ่งนะคะ
อ่ะเชิญนั่งครับมามานั่งตรงนี้
อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมอ่านได้หมดแหละ
อ่า
วิธีการประชาสัมพันธ์เหรอโอเคเยี่ยมเลย
เขาไม่เข้าใจ
เออ
วิธีการประชาสัมพันธ์อย่างหนึ่ง
เนี่ยผมไม่ได้เข้าใจ
ตามระเบียบเราต้องแจ้ง เราก็จะต้องมีหนังสือแจ้งให้เจ้าของที่ดินทราบก่อนภายใน สิบห้า วัน
อืม
อ่า วิธีการแจ้งจะทำได้สองกรณี ก็คือประชุมชี้แจงเราก็ได้ประชุมไปแล้ว
การแจ้งนี่เป็นเท็จได้ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เอาก็รังสรรค์เขาบอกเขาไม่ได้แจ้งเขาไม่ได้เป็นคนขอรังวัด
ไม่ใช่ค่ะ หมายถึงเราเป็นคนแจ้ง ไม่ใช่คุณเป็นคนแจ้ง มันเป็นเท็จ
ไม่หนังสือคุณบอกว่ารังสรรค์กับ
นั่นเป็นวิธีการแจ้ง
สวัสดิ์ วิธีการแจ้งนี่คือต้องเป็นเท็จใช่ไหมครับเพราะเขาไม่ได้เป็นคนแจ้ง
ค่ะ ไม่ใช่แจ้งนี่หมาย หมายถึงว่าแจ้งความ แจ้ง แจ้งให้เจ้าของรับทราบ
แจ้งให้เจ้าของรับทราบว่าพื้นที่ข้างเคียงเนี่ยขอรังวัดทั้งที่ที่เขาไม่ได้เป็นคนเป็นคนขอรังวัดเนี่ยนะ
ใช่ ความความหมายใน ในความหมายในการขอ เอ่อ การแจ้งของเราก็คือแจ้งให้เจ้าของที่ดินทราบคือเราอะเจ้าหน้าที่เป็นคนแจ้ง
โอเค
ไม่ ไม่ ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เจ้าของที่ดินเป็นคนแจ้ง เราเป็นคนแจ้ง
อืม
แต่เราขอเท้าความว่าคือแปลงเนี้ยมันจะอยู่ใน ในระวางแผนที่ที่ทาง
อืม
ระวังนี้ถ่าย
กรมที่ดินกำหนด
ไม่ก็เอกสารคุณแจ้งมาว่ารังสรรค์เป็นคนขอรังวัดกับนายสวัสดิ์แต่โดยความเป็นจริงแล้วคือคุณโกหก
เป็นวิธีการแจ้ง คือข้อความ เป็นข้อความที่เราต้องใช้เท่านั้นเองค่ะ
เออ ข้อความแบบนั้นข้อความเป็นเท็จเนี่ยดำเนินคดีได้นะครับ
เอา
<laughs> เอกสารราชการ
อันนี้ ไม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุณจะดำเนินคดีเราไม่ได้ว่าให้
เออ
ให้คุณแจ้งความได้เลย ถ้าคุณคิดว่าข้อความนี้มันเป็นเท็จ
อืม
แต่ในความหมายของเจ้าหน้าที่ที่แจ้งคือเราพยายามใช้ถ้อยคำข้อความ
อืม
ให้เกิดความเข้าใจเท่านั้นเองค่ะ
อืม
ให้เกิดความเข้าใจเท่านั้นเอง
เข้าใจผิดเนี่ยนะให้เกิดความเข้าใจผิดว่านายรังสรรค์กับนายสวัสดิ์เป็นคนขอรังวัดเนี่ยนะทุกคนก็แห่กันมาปรากฏว่าไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ผิด
นะไม่ใช่เลยเขาไม่ได้ขอรังวัดเลยนะครับเขาเสียเวลาเสียเวลาทำมาหากินแล้วพวกคุณก็ทำกันแบบเนี้ย
เอา เอา เอาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวคุณอัดคลิปเสร็จแล้วนะคุณส่งให้เราด้วยเนาะ
ผมไม่ส่งให้หรอกผมจะส่งให้ตำรวจ
ไม่ใช่ค่ะ เราจะส่งให้หน่วยเหนือของเราให้รับทราบด้วยค่ะว่าข้อความที่เราใช้เนี่ยคือคุณคุณมี
ไม่เป็นไร อืม
คุณมีปัญหาสงสัยในข้อนี้ เราจะได้แจ้งให้หน่วยเหนือเราทราบด้วยนะคะ
อืม แล้วแล้วพี่คนนี้เขามีหน้าที่อะไรฮะ
อ๋อไม่ค่ะ เขาเป็นสามีพี่
โอเคนะฮะไม่เกี่ยวโอเคอ่าอืม
ค่ะไม่เกี่ยวค่ะเป็นสามีที่
โอเคเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำตอนเนี้ยคุณก็เลยต้องอ้าง พื้นที่ข้างเคียงเพื่อมารังวัด
ก็คือเราเราประกาศเป็นระวางไปแล้วก็คือผู้ที่มีรายชื่ออยู่ในระวาง
ก็ระวังคือตามนี้ตามประกาศผู้ว่ารองผู้ว่าประกาศ
อ่าใช่รองผู้ว่ามีสิทธิ์ที่จะสั่งให้เข้าในพื้นที่เอกชนได้ใช่ไหมอันนี้ถูกต้อง
ไม่ใช่การที่เข้าพื้นที่ได้เราเข้าตามมาตราหกสิบเอ็ดครับที่
เราไม่ได้เข้าไปในพื้น
อืม
มีอำนาจเข้าเรามาเป็นพนักงาน
มาตราหกสิบเอ็ดเนี่ยมันต้องมีการขอรังวัดถูกไหม
ก็เราก็ขอ
ผู้ที่เป็นเจ้าของเนี่ยจะต้องไปขอรังวัด
เราอ้างมาตราหกสิบเก้า หกสิบเก้าคือรัฐเป็นคนจัดให้สอบเขตอันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐ
อืม
ไม่ใช่ราษฎรนะตามมาตราหกสิบเก้านะครับไม่ใช่หกสิบเก้าทวิ
อ่า อ่า
ถ้าหกสิบเก้าทวิราษฎรต้องเป็นคนขอแต่หกสิบเก้าเนี่ย
อ่า
รัฐเป็นคนจัดทำ
อืมถ้ารัฐเป็นคนจัดทำเนื้อหาในการจัดทำต้องโกหกบิดเบือนถูกไหม
ครับ
หรือเป็นความจริง
อันนี้ผมตอบไม่ได้ว่าจะบิดเบือนเราตามตามมาตราหกสิบเก้าไปดูประมวลกฎหมายที่ดินมาตราหกสิบเก้า
ใช่เพราะปัญหาตอนเนี้ยคือ อืมอืมเพราะเนื้อหาตอนเนี้ยคุณโกหกทำให้ทุกคนต้องแห่มาจากใต้จากอีสานคนที่อยู่บ้านไกลเนี่ยเขาแห่มาเพื่อมา ทำให้คุณทำงานเนี่ย
รัฐบาลรัฐบาลเล็งเห็นผลประโยชน์ของของของเจ้าของที่ดิน
แน่ใจเหรอพื้นที่เนี่ยเขากำลังจะเวนคืนโดยเวนคืนโดยอาศัยพรบ
อ่า
เวรคืนไม่ใช่ค่ะเราไม่ใช่มาในหน่วยของ
พี พีพี ก็ไม่เป็นไรหรอกคุณก็เป็นเครื่องมือเขานั่นแหละเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ไม่ใช่ผลประโยชน์ของเอกชนแน่เขาจะเวนคืนไปให้นายทุน
คืน
อ่า
เออคุณก็มาทำหน้าที่ของคุณเนี่ยผมไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่หน้าที่ของคุณเนี่ยมันผิดพลาดตรงที่ว่าคุณโกหก
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนเดี๋ยวรบกวนให้คุณเนี่ยส่งส่งที่คุณอัดคลิปเนี่ยให้เราด้วยนะคะ
ผมมีสิทธิ์ไม่ส่งให้คุณได้นะครับถูกไหม
ใช่ค่ะแต่เราเราขอไงคะขอ
เออขอก็จดเบอร์ผมไปผมอาจจะให้หรือไม่ให้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่าขอค่ะขอให้คุณ อ่าไม่เราเราจะได้เอาเอาข้อความที่คุณเข้าใจเนี่ย
นะครับหรือไม่คุณก็ส่งเอกสารมา อืม
ส่งให้หน่วยเหนือรับทราบด้วยว่าอย่างนี้อย่างนี้
ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ส่งเข้าไป
ไม่
Facebook แล้วคุณก็เอาเข้าไปแล้วกัน
ไม่หรอกค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันกับคุณเราก็จะไม่เห็นเฟซบุ๊กที่คุณ
อืม ก็ไม่เป็นไรคุณไปหาได้นะครับ
ถูกไหมคะ แล้วก็เนี่ยคุณคุณทำยังไงดีแล้วค่ะจะได้เป็นการประชาสัมพันธ์ด้วยใน
อืม ใช่ผมเข้าใจนะว่าพวกพี่เนี่ย
แจ้งด้วยด้วยเออ
อ่าใช่เราจะได้
อืม
ว่ามีแบบเนี้ยประชาชนเข้าใจเป็นแบบ
ชี้แจงด้วยว่าอ่ากรณีอย่างนี้
อ่าเอางี้ผมถามง่ายๆเอกสารที่คุณอ้างนายสวัสดิ์อ้างอ้างนายรังสรรค์เนี่ยใครเป็นคนออก
นี้ ทางผมก็ได้สบายใจ อ่า ผมครับ
คุณออกเองโอเค
หน่วยงานผมเป็นคนออก
คุณออกเองใช่ไหม
ครับผม
อ่าคนที่เซ็นคือใคร
ที่ผมครับ
คุณเองใช่ไหมโอเคจบ
ครับผม